เอาเลย สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้สี่โมงแลงนะครับพี่น้องครับ พามาเข้าป่าหน่อไม้นะครับ เป็นอีกป่าหนึ่งที่ผมเพิ่งมาถึงนะครับ <laughs> แต่เก่าผมหาก็ได้แค่เครื่องป่านะครับ อันนี้มาเทื่อแรกนะครับเรื่องของปีนี้ ก็สิมาบ่ถึงครับเมืองครับพี่น้องครับปูนบูปลาบูดงมาปูนข้างหลัง บูมาสัวสิฮอดนะครับ เอาไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับ มาพร้อมกับมีดแล้วก็ถุงผ้ายนะครับถุงผ้ายก็สิขาดแล้วแล้วว่านี่ ผูกเอาผูกไว้ มาคนเดียว กัปตันไปเลี้ยงงัวก็พอนะครับ เลยบ่ได้มานำถ้ากัปตันมานำสิมีหมู่เว้าอยู่เนาะ เอาไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับฝากแหน่จักหน่อยพี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆนะครับเด้อฝากแหน่จักหน่อยกดติดตามให้ผมนำเลยนะครับเด้อไปไปเบิ่งน้ำกันครับ เบิ่งด้วยตาแล้วปลาหน่อไม้นี่ปลาน้อยๆนี่ผมว่า ต้องมีเต็มถุงพายแน่นอน ฝุ่นครับเต็มเลย พูน ผมก็อยากมีหมู่อยู่เด้อครับเด้อ อยากมีหมู่ มาเฮ็ดคลิปนำจังซี่เนาะครับ เขาแต่ปลาอะไรก็ได้ บ่มีฮอดหมู่ครบผมก็ได้ <laughs> นี่ ตั้งแต่เรียนจบมานี่คือแบบ ผู้เดียวตลอดเลย มีหมู่ มีหมู่อยู่บ่กี่คนเพิ่นก็พากันไปเฮ็ดงานเนาะ เอ้ย บ่มีคนหาเลยนะครับ เพราะว่า ป่านี้มันไกล อ่าใส่ละเห็นวับวับ นี่ อื้อ ป่าหกแบบนี้ มีดบางมีดไปแหลมสั้นๆนี่เบิดซิดครับอื้อเขาบ่ได้ อิชาโอ้ อืมสีนอนหนึ่ง มาได้อครับเพื่อหาหน่อไม้นำกัน อืม นี่ไม่ต้องตัดสั่นก็ได้นะครับบางนี้มันแข็งโพดเอาไว้เขาแตกตาไหมซะแป๊บเดียว <laughs> เข้ากอเดียวนึงพี่น้องเบิ่งเอ้ยถุงผ้าหน่อยนี่คือสิ ขาดแน่นอนมือนี่เป็นยังไงนอนนี่ มันใหญ่แท้ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่ กำลังสู่งานอยู่นะครับเด้อ สู้ๆครับผม ขึ้นฮอดบ้านกะเบิ่งคลิปผมก็ได้นะครับ จัดเลย ปั๊บเข้าให้ เฮ้ยพี่ครับ อยู่ข้างในนอนหนึ่งบจกเอาหรอกครับให้เขาไงซะ พี่น้องครับกอเดียวกันเด้อครับเด้อ แล้วถ้าถุงผ้าเต็มก็สิมาอีกรอบหนึ่ง สิหักไว้แล้วเอาถุงผ้ามาใส่พุ่นมันหลายซะเหลือเกิน พุ่นอยู่ข้างใน <laughs> สั้นสางลางอยู่แม่นเบิดเด้อครับนะ นี่ แม่นขออนุญาตเอานะครับโอ้นอนใหญ่ซะเหลือเกิน เป็นบังวะครับ เออจกเข้าไป ฟับ ปาดหามันนี่ดีครับมือนี้ สุดยอด เก่าเด้อครับก่อเดียวกันอยู่หุ่น เต็มเลย จะเกิดคักหุ่นสองหนอสั้นสางหลังอยู่ โจกเอานอนี่ก่อนครับนอใหญ่นี่ อุ้ย เออสั่นเลยครับเด้อ บ่มีหม่องตั้งครับแคบครับแคบซะเหลือเกิน นี่ เดี๋ยวเบิ่งสองนอนี่เอาได้บ่ เอาบ่ได้ก็บ่เอา อ๋อ บ่เอาครับมันยังหน่อยอยู่มันหักเอาเลย เข้ามือแล้วน้ำข้ามือเลย อืม เรียบร้อยแล้ว อันนี้บงออก เฮ้ยพี่ครับ กอเดียว ไล่เดียวกัน มีบ่กี่กอนี่นี่ประมาณสิบกว่ากอ สิบกว่ากอนี่ก็โอ้เกินคาดหลายแห้ง นี่แม่นหมดเลยครับพุ่น สามนอสี่นอก่อนนี่ ป๊อก สวยงาม จัดการเลย บอกได้คำเดียวมั่นมาก ไปครับ ลุยต่อ ยาลิบบูดปาดหวก หวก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 เต็มเลยพุ่นอ่ะหวกอันนี้หวกกินได้นะครับนี่ เฮ้ยพี่ ไว้น้ำจะรีบบูดบ่ นี่นั่นมี มีหนอหนึ่งครับ นี่มีหนอหน่อยหนึ่ง คนสองหนอเอาบ่ได้หรอกครับหกแห้ง เอาแต่นอนเอาง่ายๆซะ ครับ โอ้ยยุงเต็มป่า สองอันโอ้หกแห้งโอ้ยอยากได้ครับ นอนใหญ่แห้ง นี่ก็มีแต่หน่อยใหญ่นะครับ คุณ คุณสามหนอแล้ว โอเคสี่หนอ อันนี้เป็นไผ่ป่านะครับเด้อไผ่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบ่ได้ปลูก เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติครับ เอ้ยเอ้ยงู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  เกือบแล้ว เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมถอยก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่แหละเวลาหาหน่อไม้ จกนี่ต้องเบิ่งก่อนนะครับเด้ออันนี้มัน <coughs> มันงูหน่อยมันหลีอยู่ใน กอไผ่เวลานั่งเวลาหยังกะ ให้เบิ่งดีๆนะครับเพราะว่า มันหลีอยู่ใต้ใบไผ่ ข้อแดงนะเมื่อกี้น่าจะเป็นงูบักพริก โศกโศกโศก อ่านี่ครับโอ้เขาเจ้าเปิดเพลงครับ ออกมาจากป่าแล้วครับพี่น้อง เต็มถุงผ้าพอดี โอ้หลายแห้งมื้อนี้หาบ่กี่ก่อนนะครับ ว่าสิหาอีกอยู่หากวางไว้ว่าซั่นแต่ว่าเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นโอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้ครับโอ้ยผมอยากบอกว่าหมานแห้งเขาบ่กี่ก่อนึง เอาค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับเด้อฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ